สวัสดีค่ะพ่อพ่อดาบค่ะ
ครับสวัสดีครับช่องโจพารวย
ค่ะพ่อเป็นไดว่าไล่หลุดหมดแล้วแม่นบ่
มัน ให้มัน ไวรัสมันเข่า
อืม
ไวรัสมันเข่าเวลาส่งหวยส่งหยังมันสิขึ้นภาษาอังกฤษนะมันส่งหาบ่ได้บาดเนี่ยก็เลย เอากดกดเข้าไปว่า โทรศัพท์ของคุณมีไวรัสสามารถ อ่าล้างได้ ก็ก็ นึกว่าเขาล้างกัน ทิ้งสีไวรัสออกมันบ่แม่นเอาออกเบิดเลย
อ๋อสแกนแล้วมันก็ไปเบิดบ่สแกน
ไปเบิดเนี่ย
อ๋ออืม
ไปเบิดก็เขา กู้ก็กู้กลับบ่ได้ นอกจากสิไปล้างเขานะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้เนาะค่ะงวดใหม่พ่อดาบศิลยอง เนี่ยเด้อ งวดที่ผ่านมาก็บ่ฝันบ่เฟินบ้างบ่พ่อ
บ่ฝันหรอกนะมันก็ยากยาก ซึ่งยากน้ำเศร้ามันคิดพวกวิ่งอยู่ในกลุ่มไล่เอาไปมาเอาไปมาไล่ลุดเบิดจังว่า
อ๋อ
สิหาทางช่วยเหลือเพิ่นก็บ่ได้ ขอแจ้งข่าวแล้วนะโจ้ยบอกกับ เอฟ ซี ที่ผู้ใดเข้าอยู่ในไลน์ของของคุณพ่อดาบเสียงย่องกัน ทุกเบอร์เลยให้ให้ ให้พยายามเข้ามามันจะได้ช่วยเหลือกันได้
ให้เขาไหม
ให้เขาไหม
เพราะว่า
เบอร์ใดเบอร์ใดก็เบอร์ใดก็สิจำได้ทุกคนนั่นแหละ
เพราะว่าลายเก่ามันใช้ไม่ได้ทั้งหมดทุกลายเลยเห็นบ่
เออทุกเบอร์ทุกเบอร์ทุกไลน์เลย
จ้ะ
ก็ เขามาลด ไล่สามเบอร์มันใส่ได้เบิดนั่นแหละแต่ว่ามันบ่ทันเห็นไล่
ลบหมดแสดงว่าล้างข้อมูลล้างข้อมูลล้างหมดนะ เนาะ
มันก็มันก็ไปเบิดเลยเนาะ
ก็เลยไปที่จริงมันล้างเฉพาะไวรัสตรงนั้นก็ได้อยู่ แค่
ยักแล้วผู้เขา เขากดเขากดแบบไหนแหละมันเกี่ยงตับเลยเนาะ
ที่จริงล้างแค่ข้อมูลตรงที่ว่าค่าไวรัสตรงนั้นก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นไปล้างหมดเอ้าก็ขอบก็บ่เป็นหยังเนาะข้อมูล หายจังเอาใหม่ก็ได้เนาะค่ะ
สร้าง สร้างไม่สร้างไม่ขึ้นมาแต่ว่าเขาเขาสิสร้างเขาก็ สร้างบ่ได้ละ แต่เขาไป เขาบ่ได้นอกนอกจาก เอฟ ซี ที่เขามามันมันมันยังสิขึ้นนะนะ
ค่ะ กับบัดนี้ก็
คันบ่ขึ้นก็
บ่ขึ้นก็จั่งว่ากันใหม่เนาะ
คันบ่ขึ้นก็ก็ กายโทรเบอร์บอกนะ
จ้ะ เอาบัดนี้ก็สิไป
เอา
รัฐบาลไทยเนาะพ่อรัฐบาลไทย
ไปรัฐบาลได้บัด
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด เลขวิ่ง มาแล้วบ่พ่อตัวใด
เลขวิ่ง เลขวิ่งหน่วยบน เลขสามเด้อ
อ๋อมันมีหน่วยมีสิบพร้อมบ่งวดนี้
แมนทุกอย่างไม่ทุกอย่างปักหลักไม่ต้องกลับ
เลขวิ่งอะ หลักหน่วยเนาะค่ะเลขวิ่งบนเนาะค่ะ เลขวิ่งบนหลักหน่วยนะพ่อ ตัวใดค่ะ
แมน
ตัวใดค่ะ
เลขสามเลขสาม
สามหนึ่งตัวอ่ะสามตัวเดียว หลักสิบเลยค่ะ
สิบ หลักสิบคือเจ็ดแปดสอง
หลักสิบเนาะค่ะ มีเจ็ด มีแปด มีสองบ่ค่ะ สามตัวแม่นบ่พ่อ
นั่น
อันนี้คือ
หลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยแปดกับเก้าเด้อ
หลักร้อยมีแปดกับเก้า ค่ะ
เอาจับคู่ให้
จ้ะจับคู่สองตัวหรือสามตัวกับพ่อ
จับคู่จับคู่สองตัวก่อน
จ้าตัวใดค่ะมีจักหางค่ะพ่อ
มีสามหาง
อ่ามาเลยค่ะ
สองสาม
สองสามค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
ย้ำไม่ต้องกลับเด้อ
ยังไม่กลับเนาะค่ะอันนี้คือบนเนาะค่ะสามตัวเลยค่ะพ่อ
สามตัวให้สองสุด แปด เจ็ดสาม
มีแปดเจ็ดสามค่ะ
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามค่ะ
ซ้ำนี่แหละ
สองชุดแล้วค่ะอันนี้คือบนแล้วค่ะพ่อ
สองชุด ครับชุด ชุดแปดแปดแปดสามสองสามนั่นคัน พี่น้องมักน้ำกันเอาลักร้อย แปดกับเก้าไปจับใส่เอา
หลักร้อยมีแปดกับเก้าเนาะค่ะ
นั่น เอาไปเลขล่างมาเนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะพ่อแป๊บนึง ขีดเส้นใต้กัน หลักสิบก็มี เจ็ดมีแปด มีสอง เน้นตัวไหนเนาะเจ็ดแปดสองพ่อหลักสิบ
เด่นเจ็ด
เน้นเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็
วงกลมไปที่ วงกลมไปหางเดียวเลยคือเจ็ด สาม
ตัวเน้นกับสองตัวก็คือเจ็ดสามบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
จ้ะแล้วก็หลักร้อยมีแปดกับเก้านี่ตัวใดค่ะพ่อ ตัวมักตัวชอบ
มาเท่าๆกัน
อ๋อ น้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากัน
อ๋อ น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะ แปดเจ็ดสามกับเก้าเจ็ดสามนี่หนักตัวใดพ่อ
ก็ในใจก็สูตรละร้อยสองสูตรมันชนกันมันชนกันที่เลขเก้า
อ๋อ ก็คือ
แต่ว่าก็ขาดเลขวันเลขวันเสาร์อ่ะเลขวันเสาร์มันเลขวันเสาร์มันเด่นแปดเนี่ย
อืม
เลขวันเสาร์มันเด่นแปดแต่ว่าง่ายค่ะแต่ว่าเก้ากับเก้ามันเด่นมันเด่นมันเด่นอิสระคือว่าเก้ามันก็ออกสองงวดมาแล้วก็เกิดเก้าออกหลักร้อยละบัด
ก็หาน้ำหนัก
นั่นคือ
น้ำหนักไปเท่ากันเนาะ
น้ำหนักเออน้ำหนักไปเท่าๆกันคือบอกห้ามกลับแค่นั้นน่ะบอกห้ามกลับ
อ่า จ้ะ เอา
ก็ที่ก็ชื่อตรงกับตดแค่นั้นพ่อ
อ่ะบัดนี้ล่างค่ะพ่อ วิ่งล่างตัวใดค่ะ
วิ่งล่างวิ่งล่างนี่สามกับสอง
วิ่งล่างมีสามกับสองเนาะค่ะ
จับคู่ให้สามหาง
จ้ะ มาค่ะพ่อ ตัวใดค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดสาม
แปดสาม
แปดสอง
แปดสอง
กลมสองหางแปดสามแปดสอง
เน้นแม่นบ่ค่ะ
แมน
แสดงว่าเน้นวิ่งล่างนี่สามกับสองตัวใดค่ะพ่อ หนักเลขวิ่ง
มันมันมันพอๆกันกัน
นะให้น้ำหนักเท่ากันจ้ะ
ให้น้ำหนักเท่ากันแต่ย้ำสองหางแปดสามสามแปดแปดสองสองแปดนี่แหละพี่น้อง
บัด แปดสามสามแปดเน้นกับแปดสองสองแปดเนาะค่ะอย่าลืมกลับเด้อ
ครับ
จ้ะอันนี้มี
ย้ำบอกว่าคันเลขคันเลขบนติดแปดล่างก็ต้องติดแปด
อืมค่ะ
นี่ซ้ำนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนสามเจ็ดเจ็ดสามมักก็จังซื้อเลขล่างแต่ว่าส่วนส่วนบนนั่นเอาถุงปุ๋ยไปใส่เงินเลยคือเจ็ดสามหางเดียวพี่น้อง
ค่ะอ่าพ่อดาบเซรยองนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดวิ่งบน หลักหน่วยสามเม็ดเดียวเนาะค่ะแล้วก็หลักสิบมีเจ็ดมีแปดมีสองเน้นที่เจ็ดเนาะค่ะพ่อส่วนหลักร้อยมีแปดมีเก้าอันนี้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะแล้วก็เลขสองตัวจับคู่ให้ที่สองสามแปดสามเจ็ดสามพ่อให้น้ำหนักมาที่เจ็ดสามเนาะค่ะส่วนสามตัวมีแปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามน้ำหนักเท่ากันเนาะส่วนวิ่งล่างเนาะค่ะมีสามกับสองอันนี้ก็สามกับสองกันน้ำหนักมาเท่ากันเนาะค่ะสองตัวจับคู่ให้มีเจ็ดสามแปดสามแปดสองเน้นเน้นเน้นแปดสามอย่าลืมกับสามแปดแปดสองสองแปดเนาะค่ะถูกเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับผม
ถูกต้อง ค่ะอันนี้แนวทางรัฐบาลไทยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหกแปดเนาะค่ะเอาแต่ว่างวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าบ่พ่อบ่ค่ะพ่อ
มั่นใจมั่นใจคือเขาลูกแต่ว่าแจ้งแจ้งงานแจ้งแจ้งข่าวให้พ่อในเลี้ยงไล่นะ
เรื่องไลน์ให้แอดมาใหม่แม่นบ่ให้แอดไลน์ใหม่
ครับครับแจ้งข่าวนะ
เพราะว่าไลน์ล่มหมดแล้วแม่นบ่จ้ะ
มันเข้าบ่ได้มันไวรัสมันเข้า
จ้ะ
แจ้งนะ
ก็สำหรับไลน์เนาะค่ะแนวทางไลน์ของไผของอ่าพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะไล่ข่าวไวรัสก็เลยไปกดล้างหมดก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่นบ่ได้ล้างเฉพาะที่ตรงไวรัสเนาะค่ะเพิ่นล้างหมดทั้งเครื่องก็เลยกลายเป็นว่าไลน์ก็เลยล่มหมดเอาผู้ใดอยากเข้าเป็นไลน์เนาะค่ะเป็นไลน์ของพ่อก็แอดไลน์เข้าไปใหม่ลองแอดดูเนาะตามเบอร์โทรเนาะค่ะพ่อแอดเบอร์โทรได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ก็ผู้ซุ่มเขาเจ้าเขาเจ้าจำเบิดทุกคนนั่นแหละ
จ้ะแอนแอดที่เบอร์โทรเนาะค่ะแบบเบอร์โทรที่ทุกท่านทุกท่านที่เคยมีเบอร์โทรพ่อก็จะทราบเนาะค่ะลองแอดดูเนาะเอาเบอร์โทรเก่าแอดเข้าไปเบิ่งไลน์ขึ้นบ่จั่งซี้เนาะแล้วก็ถ้าไลน์เก่ายังมีก็เพิ่มเพื่อนเนาะค่ะกดคำว่าเพิ่มเพื่อนลองเบิ่งเนาะค่ะถ้าบ่ได้จั่งใดก็ลองโทรหาพ่อเบิ่งเนาะค่ะให้ส่ง คิว อาร์ code คันบ่ได้ก็ส่ง คิว อาร์ code เข้าทางข้อความก็ได้ค่ะจะได้สแกนง่ายขึ้นก็บ่สมมุติว่าเฮาแอดเบอร์โทรแล้วโอ้ทำไมมันไม่ขึ้นจังซี้แหมก็ลองขอเป็น ไอ ดี ไลน์ ของพ่อเนาะค่ะก็สแกนได้เลยเนาะค่ะจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่แอดบ่ได้เนาะอันนี้ก็เป็น ไลน์ เพื่อว่ามีแนวทางตัวเลขจั่งใดด่วนๆแบบใดก็จะได้คุยกันทางไลน์ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาพ่อมีหยังพูดคุยบอก เอฟ ซี บ่ค่ะพ่อ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาติดตามอ่าคุณพ่อสนทนาเลี้ยงโซ่ให้พี่น้องอยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศ ก็คุณพ่อก็เต็มใจสีมาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องโจพารวยมาบ่หน่อยปีพี่น้องก็คือคุณพ่อบอกว่าข้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่าของคุณพ่อพี่น้องตั้งใจว่าอยากให้คุณพ่อซอยเหลือคุณพ่อก็ซอยเหลือมาตลอดแต่คันพี่น้องเขาไล่บ่ได้ก็ให้สามารถแจ้งมาเบอร์โทรของคุณพ่อเบอร์โทรของคุณพ่อมีสามเบอร์พี่น้องคนที่อยู่ในไล่เก่าคงสิฮู้และผมก็สิขอแจ้งไปทั้งช่องโจบ่รวยแล้วก็คนที่บอกคลิปนี้แหละและขอให้พี่น้องผ่านพ้นปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องมีเงินมีทองสวัสดีครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะสำหรับแนวทางให้เอฟ
ครับสวัสดีครับ
ซีแฟนช่องค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็แนวทางของพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะก็ตามนี้เด้อ เอฟ ซี แต่ว่างวดที่แล้วของพ่อก็หลุดเนาะค่ะอันนี้ก็คือเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือเข้าแต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเอาไปพิจารณาดูก่อนเนาะค่ะคันบ่ทันได้ชอบบ่ทันได้มักคือที่พ่อเขียนมาก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะพิจารณาดูรับชมรับฟังกันเนาะค่ะก็ขอคอมเมนต์มานำแน่เด้อค่ะคอมเมนต์งามๆคอมเมนต์ดีๆมาให้กับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี พ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะยังตามยังนั่นเบิ่งกันอยู่เนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่นะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านทุกๆคนสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ